สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็น วิธีการ สาธิตวิธีการถักเสื้อ ลายตัววีนะคะ โดยต้นแบบนี้ครูใช้ไหมพรมขนาดสี่พาย เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มสองหัวนะคะ ด้านเบอร์ ห้าทับศูนย์จะใช้ด้านนี้ นะ ถ้าใครขึ้นตามครูนะคะ ครูใช้ไหมพรมขนาดสี่พายอย่างที่บอกไปแล้ว ถ้าใครใช้ไหมพรมเหมือนกัน รอบคอที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นิ้ว เมื่อคุณขึ้นตามแล้วทำให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วสามารถที่จะสวมหัวลงไปได้ก็ขึ้นตามครูได้เลย เพราะขนาดของเอ่อรอบอกนี้จะอยู่ที่การรวบแขนนะคะ ขนาดของรอบอกจะอยู่ที่การรวบแขน ลักษณะของตัวลายนี้จะขยายไปในแต่ละแถวนะคะ จะค่อยๆเริ่มขยาย ทีละแถวทีละแถว นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นกันเลย เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ห่วง อ่า เรามาดูวิธีถักโซ่นะคะ เราก็ขึ้นต้นโซ่ ตามสะดวก ตามถนัดเราเนาะ ถักมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว เมื่อเราถักได้จำนวนโซ่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ โซ่แล้ว เราก็ทำให้มันเป็นวงกลม นะคะ โดยแทงไป เนี่ย ช่องแรกของ ของโซ่ ตอนที่เราทำตัวแรกอะนะ อ่ะ นะคะ แทงลงไปนี่ พันขึ้นมาให้มันได้สองแบบนี้ก่อนแล้วจึงดึงผ่านไป อ่ะ เราก็จะได้วงกลมละ แต่ก่อนที่เราจะทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ เราดูด้วยอย่าให้มันบิด หลังจากนั้นนะคะ เราขึ้นต้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนี้จะแทนหลักหนึ่งหลักนะคะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งลงช่องเดิมนี้ ดึงออกทีละสอง ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ อันนี้แถวแรกนะคะ ต่อมาเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ พอหนึ่งคอ รอไว้เลย นับไปหนึ่งช่องสองช่องลงช่องที่สาม เมื่อลงพอหนึ่งคอแล้วตามด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะลักษณะงานมันจะได้แบบตัว วี แบบนี้ ครูเลยเรียกลายตัว วี ซะเลย อ่าต่อมาค่ะ เมื่อครบสองแล้วพอหนึ่งคอนะไปหนึ่งช่องสองช่องลงช่องที่สาม ตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงพอหนึ่งคอช่องเดิม พอหนึ่งคอรอไว้เลยนับหนึ่งนับสอง มาลงช่องที่สาม ตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงซ้ำไปช่องเดิม พอหนึ่งคอนับไปหนึ่งสองลงช่องที่สาม ตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงช่องเดิม อ่ะนะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ไอ้ตัวเนี้ยจะต้องขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แต่พอเวลาเราข้ามมาลงช่องถัดมานี้ อันนี้ไม่ต้องโซ่ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ถักมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เราจะมาจบแถวนี้ด้วยกันนะคะ เราก็จะจบลงด้วยพอเราทำพอหนึ่งคอ หนึ่งครั้งตามด้วยโซ่หนึ่งพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งนะคะ ลงช่องเดียวกันนี้แล้วเราก็จะมาจบแถวแล้วนะคะ จบแถวเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ทำเหมือนกับ ที่ผ่านมานะคะ แต่เราจะนับช่องไปหนึ่งสองสามลงช่องที่สามแทงลงไปพันขึ้นมานะคะ ให้ได้สองแบบนี้ก่อนแล้วก็ดึงออกไป อ่ะอันนี้คือลักษณะของการจบแถว เราก็จะได้แถวที่หนึ่งนะคะ ลักษณะลายก็จะเป็นแบบนี้ จำนวนดอกที่ได้นะคะจำนวนดอกที่ได้นับดูนะคะว่าจะต้องได้ทั้งหมดห้าสิบแปดขา เนี่ยอันนี้หนึ่งสองสามสี่นับแบบนี้นะ จะต้องได้ทั้งหมดห้าสิบแปด เรามาดูนะคะ อย่าให้มันบิดนะ เมื่อเราได้แบบนี้แถวแรกแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกส่วน ส่วนแขนส่วนคอเลย เราจะรับนับจากจุดเริ่มต้นนี้นะคะ ใส่ไว้ หลังจากนั้นเราก็นับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เมื่อเราได้เก้านะคะ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ละ เราก็นับไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ หลังจากนั้นเราก็นับไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วเราก็ทำเครื่องหมายไว้ ที่สำคัญนะคะ ไอ้ตรงแขนเนี่ยจะต้องเท่ากัน ก็คือ เก้า อ่ะ อันนี้ตรงแขนที่ทำไว้นะคะ ก็จะต้องเท่ากันคือ เก้า แต่ถ้ารอบตรงนี้นะคะ อันนี้คือคอหน้ากับคอหลัง คอหน้ากับคอหลังเนี่ย ถ้าสมมติว่านี่ครูจะพูดถึงกรณีที่ว่า เอ่อ ถ้าใครเอ่อรอบคอกว้างกว่าที่ที่ต้นแบบที่ครูกำลังสอนเนี่ยนะคะ แล้วเพิ่มจำนวน เพิ่มจำนวนไอ้ตัวเนี้ย เพิ่มจำนวนโซ่ แล้วเพิ่มจำนวนตัว V เข้าไปเนี่ย ถ้าใครเอ่อรอบคอเนี่ยไม่ได้เท่ากัน คือสมมติว่าได้ยี่สิบนะ ได้ยี่สิบ แต่ข้างหลังเนี่ยได้ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ถ้าคอหน้าคอหลังเนี่ยไม่ต่างกันมาก ถ้าทำได้ยี่สิบ ตรงนี้ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัวที่มันเกิน มันก็จะเป็นคอหน้าได้ให้เราใช่ไหมคะ แต่ที่สำคัญที่สำคัญคุณจะเน้นตรงแขนตรงนี้ ถ้าคุณแบ่งอยู่ที่เก้า ข้างนี้ก็จะต้องอยู่ที่เก้านะ เพราะไม่งั้นถ้าไม่เท่ากันแล้วแขนมันจะ แขนมันก็ไม่เท่ากัน นึกออกไหม อ่ะนะคะ แต่ถ้าคอเนี่ยมันห่างกันหน่อย ได้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ อะไรนี้ก็ยังพอให้อภัยได้นะ เพราะว่าก็จะเป็นคอหลังสูงคอหน้าต่ำ อย่างนี้ได้นะคะ แต่ถ้าแขนเนี่ยจะต้องเท่ากัน อ่ะ อันนี้แถวที่หนึ่งนะคะ ครูได้บอกวิธีการแบ่งคอแล้วก็แบ่งแขนไปแล้ว คราวนี้เราจะมาทำแถวที่สองกัน แถวที่สองเจอวิดีโอถัดไปดีกว่าเนาะนะคะ แถวที่สองเจอวิดีโอถัดไปนะคะ